เจ็ด อันดับพระเกจิชื่อดังที่คนไทยให้ความเคารพนับถือ อันดับที่เจ็ด พระครูวิเวกพุทธกิจหลวงปู่เสา พระภิกษุผู้เป็นต้นตำรับสายปฏิบัติธรรมในป่า ท่านเน้นกรรมฐานจริงจังและถือธุดงควัตรทั้ง สิบสาม ข้อ พาอาจารย์มั่นเดินธุดงค์ร่วมกันในอีสานจนก่อตั้งสายป่าขึ้นมา อันดับที่หก หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ศิษย์หลวงปู่เสาผู้ฟื้นฟูปฏิบัติแห่งแผ่นดินภาคอีสาน ท่านเดินธุดงค์วิปัสสนา ฝึกจิตจนสร้างลูกศิษย์นับไม่ถ้วน และทำให้ประเพณีกรรมฐานทางป่าเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย อันดับที่ห้า หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่เป็นที่เคารพศรัทธาอย่างสูงของชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัยและเมตตามหานิยม อันดับที่สี่ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ ท่านเป็นพระเกจิที่โดดเด่นในเรื่องการสักยันต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยันเสือเพ่นและยันหนุมาน ซึ่งเชื่อกันว่ามีพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัยและเมตตามหานิยม อันดับที่สาม หลวงพ่อคูณปุริสุทโธวัดบ้านไร่ พระเกจิสายเมตตาผู้สร้างโรงพยาบาล เมตตาต่อชาวบ้านและผู้เดือดร้อน ท่านเป็นที่รู้จักกันดีจากพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรีและเมตตามหานิยม อันดับที่สอง หลวงพ่อเกษมเขมโก พระกรรมฐานสายวิปัสสนาผู้มุ่งเยี่ยงอรหันต์ นั่งวิปัสสนาในสุสานจนพุทธพลังแก่กล้าจนศิษย์ยกย่องว่าเป็นพระอรหันต์แห่งลำปาง อันดับที่หนึ่ง สมเด็จพระพุทธาจารย์ สุดยอดพระเกจิยุครัตนโกสินทร์ผู้ทรงบารมีสูงสุด ท่านเป็นอาจารย์ของรัชกาลที่สี่ ประดิษฐานพระคาถาจินดามณี และสร้างสมเด็จที่เป็นสุดยอดมงคลนิยมจนถึงปัจจุบัน แล้วเพื่อนๆนับถือพระท่านไหนบ้าง เพราะอะไร คอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อย